สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง kokiiberry Channel ค่ะ
ใช่
แล้วก็อยู่กับสามสาวอะไรคะ เอา <laughs> ทำไมเงียบล่ะคะ
อยู่กับช่องหนูช่องน้ำตาลหวานน้อยค่ะ
น้ำตาลหวานน้อยแล้วก็น้องพี่เคสโอ้น้อง
น้องเคพี่นาริตะ
เคสพี่นาริตาบอนพี่เคสน้องนาริตานะคะ วันนี้พวกเราสามคนมาไลฟ์สดเป็นกลุ่ม
เปิ
เปิด
ด
<laughs> มานัดกันมาก่อนคือปกตินะเขาต้องไลฟ์มือนี้วันเสาร์เนาะมือนี้เขาต้องไลฟ์รอบที่18แต่ว่าเราเลื่อนนะคะเพราะว่าแบบให้มีเวลาหายใจพักผ่อนนะคะมีเวลาในการ
เช็ค พักผ่อน ให้มีบอกให้มีเวลาแบบงานสามพี่แพรเยอะก็ให้เคลียร์งานก่อน
นะคะ เราอันนี้ก็งานค้างเหมือนกันแต่ว่าเป็นการบ้านเป็นโรงเรียนนะ <laughs> วันนี้เรามาอุ้ยสามสีสามลุคเลยเนาะอันนี้เป็นลุคแบบสีน้ำเงิน อันนี้เป็นลุคแบบสีชมพูหวานแหววนะคะนี่เป็นลุคแบบว่าสีแบบ
สีแดงแดง
สี red ไลฟ์ฟรีนะ แต่ว่าสคริปต์ก็คือแบบยาวมาก คือแบบกี่หน้ากระดาษแบบสามหน้ากระดาษ A4 อ่ะทุกคน ยาวแบบเรียงเลยเด้แบบหลายแห้งนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปเตรียมตัวก่อนเนาะ แล้วมาเจอกันช่วงที่สองค่ะ
38 เพลงนะคะ 38เพลง
ฮะ จริงเหรอ
นับหลอดปึ้งนับ
ป๊าด
38เกินแท้แน่นอนเพราะว่าปกติเท่าไหร่
กระเทียมอีก
กลุ่มปิดอ่ะ
กระเทียมอีก
เท่าเราประมาณ40เพลง
โอ้แสดงว่าหลายชั่วโมงเลยนะมือนี่
หลายหลาย
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันช่วงที่สองกันเลยค่ะ
พี่น้องอาจจะมองคิดว่าน้องโกกีเป็นผู้หญิงแท้นะคะคือ น้อง พยายามที่จะร้องเพลงผู้หญิงแต่ที่จริงน้องเป็นเสียงผู้ชายเป็นคีย์ผู้ชายน้องก็เลยอาจเพลงผู้หญิงน้องอาจจะบ่เต็มที่นะคะที่จริงน้องเป็นผู้ชายนะคะอันนี้ก็คือบอก อย่างที่บ่อายเนาะนะพูดได้เต็มปากเลยว่านี่คือน้องชายของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะชื่อจริงชื่ออะไรลูก
ชื่อนายสราวุธวารุณค่ะ
ชื่อนายสราวุธวารุณนะคะน้องเป็นสาวสองนะคะบางคนเข้าใจว่าน้องเป็นผู้หญิงโบแมนนะคะน้องเป็นสาวสองซึ่งก็มีใจรักเหมือนพี่ชายพรสวรรค์อาจจะบ่มีแต่ว่าพรแสวงของน้องคือมีความตั้งใจมากๆนะคะคุณยายฟังอยู่ตอนนี้อยากจะบอกอย่างคุณยายลูก
ว่าแล้วก็สิน้ำตาไหลเนาะ สุขสันต์วันแม่นะคะฝากไปถึงทั้งคุณแม่แล้วก็คุณยายคิดถึงมากๆนะคะก็คือ โตมากับคุณยายแล้วก็คุณแม่คือ คุณยายก็บอกว่าโทรมาตลอดเนาะคุยกันทุกวันแล้วก็บอกว่า สุขสันต์วันแม่อย่างสินะเพิ่นก็บอกว่าแบบอยู่กับเพิ่นกะให้ตั้งใจทำงานแล้วก็แบบว่า ทำตามความฝันตัวเองให้สำเร็จเพราะว่ายายชอบดูเราแบบยายมักเบิ่งห้องเพลงใช่ไหมจ๊ะ จ้ะแล้วก็มักเบิ่งแบบ มักแบบว่ายายมักตะกี้แบบว่างานมันเด็กใช่ไหมจ๊ะ ยายจะให้หนูแบบไปร้องเพลงหรือว่างานปีใหม่ให้หนูไปร้องเพลงตลอดถึงว่าจะร้องบ่ม่วนแต่ว่ายายก็ยิ้มฟังตลอด
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเสียงปรบมือสดๆให้น้องนำนะคะน้อง kokiiberry นะคะเป็นช่อง YouTube นะคะที่
ค่ะ
ให้พี่น้องได้ติดตามนะคะน้องชายแท้ๆของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะอาจจะเป็นน้องคนละแม่แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ไม่เคยทอดทิ้งน้องคนนี้นะคะหรือว่าคนไหนๆนะคะพร้อมที่จะดูแลและก็สนับสนุนน้องในทุกช่องทางที่น้องเฮ็ดนะคะอันไหนที่ดีเราสนับสนุนทุกๆอย่างนะคะอ่ะขอให้สู้ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นน้องอีกคนหนึ่งนะคะเป็นน้องอีกคนหนึ่งของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวดๆต้อนรับน้องน้ำตาลค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องน้ำตาลหวานน้อยนะคะวันนี้จะร้องเพลงอะไรคะลูก
สุวรรณมัจฉาค่ะ
สุวรรณมัจฉาเต็มที่นะคะ
ตอนนี้นะคะทุกคนน้อง kokiiberry ก็อยู่ที่ห้องนอนแล้วนะคะวันนี้สนุกมากๆขนาดว่าเป็นไลฟ์ฟรีเป็นฟรีไลฟ์เป็นไลฟ์โอ เอ๊ะเราพูดอะไรของเราก็วันนี้ไลฟ์สดแบบเต็มอิ่มเลยนะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นไลฟ์ฟรีแต่ว่าพี่แพ้วนะตัดเพลงออกปากไลฟ์เพราะว่ากลัวมันดึกนะคะทุกคนเพราะว่า น้ำตาลไม่ใช่ถึงเกือบเที่ยงคืนเลยเหรอ เกือบเที่ยงคืนเลยดิเนาะ แบบเราก็ยังไปเซเว่นกันได้เพราะว่าคืออันนี้มันแบบว่าชนบทนิดนึงนะคะทุกคนแบบ
มันไม่เคอร์ฟิว
ห่างไกลความเจริญนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัว
ไม่นิดหรอกไม่นิด
ไม่นิดแล้วใช่ไหม ไม่นิดเพราะฉะนั้นเราก็แบบไม่ได้กังวลเรื่องเคอร์ฟิวนะคะเคอร์ฟิวไม่ใช่โคฟิวเนาะคือเคอร์ฟิวเนาะเราเพิ่งรู้เมื่อวานประมาณตอน5
มันไม่เคอร์ฟิวค่ะ รู้ตอน5 ทุ่มนึงดิ
ทุ่มเนี่ยแหละพี่แพรบอกว่าพรุ่งนี้ไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดฟรีหนูก็เลยแบบโอ้ สะดุ้งเลยพี่น้องคะจากที่แบบว่ากำลังนั่งกำลังนอนอยู่สินะสะดุ้งปุ๊บแล้วก็แบบรีบแบบปลุกน้ำตาลแล้วก็แบบอุ้ยน้ำตาลเราไปซ้อมร้องเพลงกันไหมเพราะว่าเฮ้ยเราอะแบบอย่างน้อยเราก็ต้องซ้อมเพราะเราไม่ใช่มืออาชีพไงอย่างน้อยเราก็ต้องซ้อมสินะก็เลยไปซ้อมก็คือว่าตั้งใจว่าเนี่ยอุ้ยเพิ่งผ่านวันแม่มาวันที่12ที่ผ่านมาเนาะวันแม่แห่งชาติหรือว่าก็เป็นวันที่แบบคือทุกๆคนต้องคิดถึงแม่หรือว่านึกถึงแม่เนาะแล้วน้องโกกีก็บ่ได้กลับบ้านซึ่งหนูอ่ะต้องบอกกันว่าหนูเป็นคนที่โตมากับคุณแม่และคุณยายซึ่งคุณยายก็เป็นคนเลี้ยงหนูมาตั้งแต่ตอนเล็กๆเพราะว่าคุณพ่อกับคุณแม่หนูนี่แยกทางกันตั้งแต่ตอนที่หนูยังเด็กและทีนี้ คือหนูก็อยู่กับยายตั้งแต่เด็กยายก็เป็นคนแบบว่าคือส่งเสียหนูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเลี้ยงดูหนูมาสินะแบบว่าแบบยายก็เป็นคนที่บ่เคยตีเด้อพี่น้องคะบ่เคยตีบ่เคยอิหยังแบบบ่เคยเฮ็ดให้หลานแบบว่าอันนี้นะเอาง่ายๆคือเลี้ยงแบบตามใจจังซี้นะบางอย่างหนูอาจจะแบบเกเรหรืออาจจะยังเด็กอาจจะยังไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบคุณยายแบบ บ่เคยที่จะมาแบบ เฮ็ดให้เราแบบว่าเสียใจจังซี้นะคุณยายแบบก็คือแบบว่าใจดีมากๆเลยนะคะทุกคนก็แบบว่าฮอดวันแม่มาเนาะหนูก็คิดถึงยายกับแม่ แล้วบัดนี้ก็เลยว่าโอ๊ยพี่แพรวหนูขอร้องเพลงนี้นะคะเป็นเพลงแรกเลยแบบเป็นเพลงช้าๆผลงานเพลงหนึ่งเป็นบทเพลงที่แบบว่าถึงแม้ว่าหนูจะร้องบ่เพราะแต่ว่าหนูก็อยากส่งไปให้แบบว่าคุณยาย คุณยายดูไลฟ์สดอยู่คุณยายก็คงจะเห็นแบบก็ถือว่าแบบเป็นการแบบอวยพรวันแม่ย้อนหลังยายคือสิดีใจเพราะว่าคือยายแบบว่า หนูเว้าแล้วหนูรู้สึกน้ำตาไหลเนาะหนูก็แบบ คุณยายหนูน่ะแบบว่า เพิ่นอยากให้หนูแบบว่าอันนี้แหมพี่น้องคะเพิ่นมีลูกทั้งหมด3คนก็จริงแต่ว่าเพิ่นบ่มีหลานเดะหลานนี่มีแค่หนูกับน้องอีกคนหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นเลี้ยงหลานมาแบบ ก็ส่ำเลี้ยงลูกคนหนึ่งแหมพี่น้องเข้าใจบ่แล้วแบบว่าคือตอนนี้แบบเรากำลังสิใหญ่แล้วก็แบบว่าเราก็เป็นอีกหนึ่งความหวังของคุณยายว่าแบบจะทำให้คุณยายแบบสุขสบายจั่งซี้นะแบบคุณยายก็แบบว่าแบบเรามองกลับไปจั่งซี้นะสมัยแต่กี้แบบ คุณยายแบบคุณตาเราก็คุณยายบอกว่าคุณตากับคุณยายเราก็เลิกกันก่อนมานั้นเนาะแบบว่าคุณยายเราก็เป็นแบบเหมือนแม่เลี้ยงเดี่ยวเลยนะเพราะว่าแม่หนูอะไปทำงานแล้วคุณยายก็เลี้ยงก็ส่งตังค์มาให้แม่จั่งซี้นะเพราะฉะนั้นแล้วแบบคือเหมือนยายเราแบบว่าเป็นผู้หญิงที่แกร่งมากๆเลยนะคะพี่น้องคะคุณยายนี่ก็ส่ำคุณแม่หนูเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะ แบบเคยเป็นแบบนี้นะคะเหมือนกับว่าคือแบบว่าโตมากับคุณยายหรือว่าคุณย่าจั่งซี้นะก็จะประมาณนี้คือมันไม่ได้ต่างจากแม่เลยแล้วบางทีน่ะเราก็เรียกว่าแม่ด้วยนะเพราะว่าเพิ่นก็คือแม่พี่น้องคะผู้ใดเลี้ยงเรามาก็ส่ำแม่แม่นบ่เอ้า หนูก็เลยแบบว่าแบบคิดฮอดเพิ่นก็เลยแบบขอมอบผลงานเพลงให้เพิ่นแล้วก็แบบ ว่าแล้วว่า เพลงนี้เวลาแบบร้องปุ๊บนี่เนื้อหามันแบบเหมือนเวลา เราฟังเพลงทุกคนค่ะเวลาเราฟังเพลงทุกๆเพลงมันจะมีเนื้อหาของมันคือแบบว่าตัวหนังสือแบบบทเพลงมันน่ะมันจะมีเนื้อหาของมันอยู่แล้วซึ่งเราแกะมาร้องปุ๊บเราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเนื้อหามันแปลว่าหยังแม่นบ่แล้วพอเรามาฟังบัดนี้ ตายบัดนี้คิดคำแล้วก็แบบว่าร้องไปแหมร้องไปแล้วบัดนี้บทเพลงมันเข้ามาในหัวสมองปุ๊บภาพมันตีทุกคนแบบเหมือนเราร้องแบบอยากอะไรแบบในบทเพลงก็แบบว่าคิดฮอดรอกอดแม่แบบอุ๊ยแบบว่าท่าแบบว่ามื้อที่เราแบบว่าได้ดีแหน่เด้อสิกลับบ้านไปหาแม่หายายแบบว่า แบบภาพมันตีขึ้นมาแบบสมัยแต่กี้แบบการใช้ชีวิตอยู่กับยายจั่งซี้แหมภาพมันตีขึ้นมาแบบเยอะมากๆเลยทุกคนแบบทำให้หนูแบบโอ๊ย อดไห้บ่ได้แล้วพี่แพรวก็มาถามเราอีกว่า จะฝากอะไรถึงคุณยายเพราะว่าเราไม่ได้กลับบ้านจั่งซี้นะคือหนูไม่ได้กลับบ้านเพราะว่ามันโควิดด้วยอะไรด้วยมันก็ไกลนะคะพี่น้องขามันมีความเสี่ยงเยอะมากๆช่วงนี้เนาะหนูก็เลยไม่ได้กลับแต่ว่าก็โทรหาคุณยายโทรหาคุณแม่แล้วก็ฝากเงินไปให้เพิ่นตลอดเฮ็ดได้แค่นี้เราเฮ็ดได้แค่นี้เราเฮ็ดมากกว่านี้ก็บ่ได้แบบอยากไปหาเพิ่นอยากไปไหว้เพิ่นจั่งซี้ ก็ต้องท่าไปก่อนนะคะคือหนูคิดไว้แล้วแหละว่าถ้าตอนไหนที่มันแบบว่า สถานการณ์มันดีขึ้นแล้วก็แบบว่าถ้าหนูไปแล้วมันแบบว่า ไม่ทำให้คุณยายหนูเสี่ยงเนาะแบบว่าคือบางทีเราก็บ่รู้ดอกว่าเราไปไสมาไสแหน่แล้วเราบ่รู้ว่าเชื้อโรคมันเป็นจั่งใดเราแนมบ่เห็นเพราะฉะนั้นหนูก็ไม่อยากแบบ เอาความเสี่ยงไปหาแบบคนที่เรารักจั่งซี้นะที่ทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะคือหนูก็เลยแบบว่าโอเคเดี๋ยวรอโอกาสที่ดีงามหนูก็แบบเดี๋ยวจะกลับไปเซอร์ไพรส์ยายเดี๋ยวทำคลิปด้วยจะเซอร์ไพรส์แม่กับยายเลยนะคะทุกคนเพราะว่าแบบเป็นบุคคลที่แบบ ที่เฮ็ดให้เราใหญ่มาซุมื้อนี้แล้วยาย support หนูมากๆเลยแบบเมื่อก่อนแบบเวลาเขามีงานกินเลี้ยงอะไรกันเงี้ยยายหนูแบบอยากให้หนูร้องเพลงมากแบบ แล้วก็ยายจะบอกว่ายายมักฟังเพลงนี้ยายมักฟังเพลงนั้นอิหยังซี้นะคือแบบว่า เฮาก็อยากเฮ็ดให้ยายเรามีความสุขอย่างน้อยแบบ ตอนที่เรามีโอกาสได้เฮ็ดเพราะว่าหนูบ่รู้ว่าหนูจะมีโอกาสได้ร้องเพลงตลอดบ่เพราะว่าหนูก็ไม่รู้ว่าอนาคตคือเราไม่ได้เป็นคนที่มีพรสวรรค์ด้านนี้ไง คือการแข่งขันมันก็สูง แล้วตอนนี้เรามีแค่มีโอกาสเฉยๆแต่ว่าอนาคตทุกคนถ้าเราไม่เก่งจริงเราก็ไม่สามารถอยู่บนที่นี้ได้ แล้วก็ถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองไงหนูก็ไม่รู้เพราะว่าแต่ว่าตอนนี้น่ะ ตอนนี้เวลานี้หนูมีโอกาสหนูก็เลยแบบว่าขอโอกาสแบบกับพี่แพรว่าเออเพลงเพลงหนึ่งสินะ ซึ่งก็หนูก็โอเคแล้วดีใจแล้วที่แบบว่าได้ร้องให้คุณยายฟังกับคุณแม่นะคะ ก็รู้สึกว่าโอเคแล้วนะคะ ก็วันนี้ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องโกกิด้วยนะคะ รอบต่อไปวันที่10วันที่21เนาะแต่ว่าเป็นรอบที่18หนูจะพยายามพัฒนาตัวเอง ซึ่งเพลงเมื่อกี้นะคะ ทุกคนหลายๆคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมไม่ให้ฟังสินะเพราะว่าต้องเข้าใจด้วยว่ามันเป็นในเรื่องของลิขสิทธิ์ด้วยอะไรด้วยหนูก็ไม่อยากแบบเสียรายได้ตรงนี้ไปเพราะว่าอย่างน้อยถ้าหนูลงคลิปนี้ไป หนูก็จะมีรายได้กับคลิปนี้ เพราะฉะนั้นแล้วหนูก็ต้องฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนูด้วยนะคะ วันนี้ก็ดึกมากๆแล้วหนูขอตัวไปอาบน้ำล้างหน้า อาบน้ำล้างหน้านะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาสู้กันใหม่แล้วก็มาซ้อมกันต่อนะคะ เดี๋ยวจะหาบทเพลงใหม่ๆมาซ้อมพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้น้อง kokiiberry ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ